เดี๋ยวมึงจะพักปะ
ได้เลยมาสักอีกอีกสักตาแล้วกันเดี๋ยว จะไปกินมาม่าใช่ไหม
แล้วแต่มึงเลย กูได้หมด
ไปต่อได้ยาวๆยาว
เพราะว่ากูอยากย้ายไปเล่นในคอมมากกว่าไง ในคอมมันสะดวกกว่า
ๆอ๋อ
ซึ่งตอนที่กูได้เล่นบนคอมน่าจะประมาณห้าโมงได้มั้ง
โอเค
เล่นเด็กอะไรดีวะ คือเด็กกูน้อยด้วยประเด็น อ่าเด็กนี้กัน
เด็กกูโคตรเยอะ
มือถือเด็กกูมันน้อยไง กดละกดละ
ขอร้องเหอะขึ้นมือให้กูเหอะไอ้การ์ดไปนั่นน่ะเฮ้ย <laughs> มาแล้ว
มาแล้ววะ มาแล้วก็มา เฮ้ย Pot of Extravagance ว่ะ Extra Vegan
เฮ้ยมันห้ามจั่วว่ะ
อ้าวเพิ่งรู้เหรอ
เออห้ามห้ามว่าอาจจะเถอะเดี๋ยวเราเทหน้าจะมีเทหน้าให้กูหรือเปล่า
กดสั่งใช้งาน เอนติเกีย ฟิวชั่น
เฮ้ยเฮ้ยอินทิเกียเลยมันต้องไปเจออินทิเกียวอ่ะเฮ้ยอย่าบอกนะ
การลงทุนมีความเสี่ยง
ไอเชียนี่อีกแล้ว
แม่นแล้ว
ขึ้นมาทำไมวะไอ้เชี่ยใส่ไปเดียวทำไมเฮ้ย
ใส่ใบเดียวขึ้นมือก็มาว่ะ เฮ้ย การ์ดอะไรอ่ะ Enchanting Fishing Room ไอ้ Fitting Room จ่ายแปดร้อยเปิดท็อปสี่ Special เวลสามหรือว่าต่ำกว่า Normal Monster เฮ้ย มีอีกใบเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้ใบนี้ใช่ไหมที่มึงหมายถึงเนี่ย
อ่ะฮะ
เฮ้ย เต็ม เต็มสนามว่ะ
ใช่แล้ว ไอ้ดูนี่
เอ้ย การ์ดบูทพลัง
มาดูนี่
เอ้ย สลับพลังโจมตีพลังป้องกัน
เฮ้ย
ขาดอีกห้าร้อยนะ
มึงไม่เปลี่ยนนะ
ขาดอีกห้าร้อยนะน้องบ่าว
ทำไมมึงไม่เปลี่ยนนะ
หมายถึงกูไม่เปลี่ยนเหรอ
เออ
มันเปลี่ยนฝั่งตรงข้ามเลยกูเพิ่งรู้
เปลี่ยนไปไม่ดีนะ
เฮ้ย ห้าพัน ดิสโตเปีย เออทำไมมึงไม่ใช้ไอ้การ์ด
ไม่ดี
ออกมาใช้ได้กับมัน normal monster
ใช่เขาใช้ได้อะมอนเตอร์เวลหนึ่งเราบอกมอนเตอร์เวลหนึ่ง
เอ้าอย่าง อย่างนี้ใครซวย มึงหมดมือแล้วดิ มึงก็หมดมือเหมือนกันแต่มึงได้ได้ของดีกว่าว่ะ <laughs>
ใช่
เฮ้ย ทำอะไร เอฟเฟกต์ จ๊ะเอ๋ เอื้อ
ไอ้เหี้ยที่เกี่ยวมันไม่รับผลนะ มันไม่เปลี่ยนดาว
เนี่ยแต่กูตายแล้ว เอื้อ
เชื่อมันบังคับผู้ใช้วะ
เอฟเฟกต์อะไรอ่ะ เอื้อ
นี่ตก
เอ้า ทำไมมันไม่ลดห้าพัน
เนี่ยปุ๊บกดยกเลิกไป กดยกเลิกเฮ้ยยกเลิกได้
เอื้อ ตาย
ไอ้เหี้ยนี่ตัวเปียมึงไอ้เหี้ยไม่ไม่งั้นมึงโดนไม่งั้นมึงโดนมันไม่งั้นมึงโดนเรื่องหนึ่งแล้วก็ชื่อ
ได้ ได้โชว์ดิสโทเปียแทนวะ เออ ดีกว่าโดนรุ่นหนึ่งรุมตี
จะเล่นต่อไหมหรือยังไง
อีกสักตาแล้วกัน ไม่ใช่อะไรกูเด็กกูมันน้อยด้วยแหละ ถ้าจะพักก็คือ อาจจะพักไปจัดเด็กก็ได้มั้ง ถ้าจะเล่นต่ออะ
โอเค
เนี่ยกูเด็กกูหมดแล้ว เด็กกูมีห้าเด็กนี่แหละ ไหนขอดูเด็กที่สมน้ำสมเนื้อมึงดิ
เฮ้ย เด็กที่สมน้ำสม โอเค ก็น่าจะสม
เฮ้ยเด็กอะไรวะ โนเบิลไนท์ ทำไมมีนินจาได้วะ โนเบิลไนท์มึงเนี่ย
นั่นน่ะสิทำไมวะ การ์ดหนึ่งใบ เทิร์น
เด็กนินจาเหรอวะ
ซาคุเดอะเบสนินจาเฮ้ยเดอะ
ข้าขอจั่ว
นี่แล้วเมื่อนายจั่วขอใช้งานนินจุสึอาร์ต
ทำอะไรอ่ะ สังเวยนินจา
สังเวยนินจาเพื่อเรียกนินจาที่แข็งแกร่งกว่า
ไหนนินจา
รอแป๊บ ชึบ ชึบ
เอ่อ ข้าขอ จั่ว
นี่นิมฟูนินจุสึอาร์ต โนตบุ๊กออฟมิสเทอรี่ เลือกการ์ดหนึ่งใบมาเซตไว้บนฟิล
ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ ทิ้งการ์ด เอาไงดีวะ สองใบ สั่งใช้งาน
วิชานินจา
Red Eye Insight
เฮ้ย ไหน
ลุงนี้กูน่าใส่ดาร์คเมเจียนมาสักสองใบ
เอสไออินไซด์ว่ะ
เฮ้ย เรียกได้ปะ
เฮ้ย เอสไอออกมาว่ะ
ไม่แล้ว
ใช่ไหมไม่เล่น
เอ้า ชิบหายแล้ว
แล้วเฮ้ย แล้ว
<laughs> กูทิ้งกาวแม็ก
กูใส่มากูยังกูยังไม่เก่งมึงเลยการเอาแม็กไอเอาเลสไอมา มันสู้มึงไงนะ มึงเอามาตายเลยยี่
เอ้า ก็ มึงให้กูเรียก มึงจะให้กูเรียกอะไรอ่ะ ถ้ามันตัวตัวตัวไหนที่มันใหญ่ๆอ่ะ ทิ้ง เอาทิ้งฟ้าผ่าให้เลย
เฮ้ยทิ้งฟ้าป่าให้ก็ว่า
ไม่สมน้ำสมเนื้อ นาเดียซาแวน ส่ง นำแม็กซิมัสขึ้นมือ
เฮ้ยด็อกมาติก้า
แล้วข้าขอจั่วการ์ดสองใบ ขอการ์ดไปครึ่งใบ ขอการ์ดใบครึ่งจบเทิร์น
เฮ้ยไม่ตีด้วยวะ
ไม่ตี พวกนินจานะมีเล่ห์เหลี่ยม อย่าได้ไปหลงกลเชียว
ก็จริง
เอ้ย ฟิวชั่น มาแล้วไอ้ตัวเฮียอะไรเนี่ย ยากุระมารุ เดอะเมอร์นินจา
ทำการเป็นเน็ตการหนึ่งใบ
ทำอะไรได้
เบนเน็ต การ์ดแผงหลัง
เอ้ย ข้าแต่ยังไม่ทำเป็นอย่างนั้นเด็ดขาด เสียอะไรได้อย่าเสียการ์ดแผงหลัง
เอาเนกิตแล้วทำ
เอ้า ก็ไปอยู่ดี <laughs> ก็บอกเวทกู อะไรเนี่ย เทนชิไคเม ถือว่าเป็น นินจุสึอาการอาร์ต เอ้ย ใส่ ใส่เครื่องมือว่ะ
เออมันเลือกไอ้เฮียนี่ไม่ได้
ทำอะไรอะ เลือกไม่ได้ว่ะ ทำได้แค่เลือกตัวเอง ลงมานอนยิ้ม
แม่งมันเนเกตไม่พอแม่งทำลาย
ขอ normal summon
คือแม่งถ้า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 แค่เนเกตเฉยๆได้ไอ้เฮียนี่แม่งทำลายกูดิ คืออ๋อ เฮ้ยนี่
กูใช้กู
มาแล้วปาไอ้เหี้ย
กูใช้แค่อย่างหนึ่งก็พอ ถ้ากูใช้เนเกตกูจะไม่ใช้ทำลาย ถ้ากูใช้ทำลายกูไม่ใช้เนเกต ซึ่งปกติกูจะเลือกหลังอย่างอย่างหลังมากกว่า
ไอ้เชี่ยนี่แม่งคนไม่ไม่สร้างสรรค์เลยไอ้เชี่ยเนี่ย
แต่มัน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 เท่นะ
เออวันที่วันที่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวลากูเล่นทักมายิงเชี่ยเดี๋ยวกูเอามาตาบ้าง จริงๆจริงๆกูสามารถเอาเอาเอาแม่งมาเล่นได้ทุกตาแต่ไม่เอามาเล่น
อ้าวเสียงเสียงขาด เออกูมีไม่มี super super fusion ว่ะ
เจอหน้าแม่งจนเบื่อ ตัว
กูแค่อยากเอามันมายืนเป็นบอยแบนด์ไง ตัวหนึ่งเป็น Red Eye แล้วก็ Blue Eye สองตัวอะไรอย่างงี้
บอยแบน บอยแบนด์มึงก็เหี้ยเกิน
ไอตัวนี้ดันเทียดันเทียสุดในบอยแบนด์ด้วยดิ เฮ้ยเดี๋ยวกูเกือบ negate การ์ดตัวเองละ
เหี้ยแล้วกูเล่นเลยได้มั้ง
สั่ง ใช้งาน ขอทำการฟิวชั่น บาร์เตอร์เบด
อ่ะให้มาได้ยัง
นี่ เอฟเฟกต์อะไรเนี่ย
ดูก่อนนะ
อ่ะ ตายของเธอละ เฮ้ยการ์ดเชื่อเลยเนี่ย
เรียนฟอร์ดอาร์มี่
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้ไงวะ กูจำไม่ผิดก็คือไอ้ไอ้นี่มันคือเบสบอลเกมเบสบอลนี่หว่า มันชื่ออะไรวะ
ก็เรียนฟอร์ดอาร์มี่
หน้าตาแปลกๆว่ะ ไอ้เชี่ยกูไม่เชนแล้วกัน แค่นี้ก็โกงเต็มที่ก็โกงกันเต็มที่แล้ว เอ้ย ตีโดยตรง เดลินจา
แต่มันให้กูนอน
มันปรับแนวได้ปะ เฮ้ย
ไม่ได้
ไทฟอน กูน่าจะเอฟเฟกต์ตัวนี้เปล่าวะ ไอ้บัสเตอร์ดราก้อนเนี่ย
ใช่ อ่ะตีกูมาเถอะไอ้เหี้ย เรื่องท้ออะไรกับมึงเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้ ได้ได้นะ
เออ
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวมันสั่งเวทได้ไหม ไม่ได้ว่ะ อ่ะกู เอ้ยน่าจะยื้อทำไมในเมื่อมึงก็ตายอยู่ดี
กูกดยอมแพ้เลยกัน ไม่มีการให้เล่นแล้ว มามา
เล่นเล่นเล่นอีกตาปะ
มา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 
เอาจริงกูไม่ได้ก๊อป deck จากคอมมาลงมือถือเลย กูน่าก๊อป deck จากคอมลงมือถือมั่ง
เออมันเจ้า โคตรเหี้ย
เด็ก
เอามาเล่นนานๆ
เด็ก
เอามาเล่นนานๆทีกูรู้สึกดีกว่านี้ไอ้เหี้ยแม่งจะอ่าไม่ไหว
เด็กใหม่กูก็อยากเล่น แต่เด็กใหม่ก็มีตัวเหี้ย
ตัวเหี้ยตัวเหี้ยกูยังพอรับได้ที่เจอแม่งอ่ะ
มันมันขึ้นมือมาพอดีไง แล้วมันขยันขึ้นมือบ่อยด้วย
แล้วมึงก็ขยันเล่นมาด้วยเนี่ยกูเล่นเด็กดังไปยีเครียดกู แต่กูไม่เล่น
อ่า กูจะไม่เรียกมาแล้วกัน อ่าถ้าเรียกกูไม่ใช้เอฟเฟกต์ด้วยอ่ะ เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์มันโกงเกิน แต่ แต่ลงเข้าขึ้นมายืนโง่ๆมันก็โกงอยู่ดี เอ้ย นี่มัน เอ็กโซเดีย เอ้ยมึงเอาจริงแล้วว่ะ ดีดกีตาร์หามังกร
อ่ะเปิดไว้ก่อน
เฮ้ย โออะไรเนี่ย นำการ์ดขึ้นมือสองใบ
ออฟริเบรด
และสั่งใช้งานการ์ดแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม
เอ๊ะเทรดอิน
และข้าขอเรียก บลูไอคาออสแม็กดากอน
เฮ้ยเขาออนแม็กว่ะ
ใช่แล้ว ขอตีกี่ใบดิ หาการ์ดมังกรขึ้นมือ สั่งใช้งานนาเดียเซอร์แวน โม่การ์ดสองใบ เอ็นโมการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็สเปเชียลซัมมอน แม็กซิมัสประกันแบนิตการ์ด เอ็กซ์เด็กหนึ่งใบ เอ้ย
กดผิดว่ะ
อ้าว
เฮ้ยยังได้อยู่
เฮ้ย เนเกตการ์ดตัวเอง
เออกูกดผิดกูยังกดยกเลิกแต่กูไปกดใช้กูก็เลยต้องเอาเอ็กซ์ยกเลิกแทน
มัน แล้วมันเนเกตมันไม่ได้ทำงานหรอวะ ไอไอนี้นี่
นะ
มันเนเกตแล้วไม่ทำลายเหรอ
ไม่ทำไรแค่ยกเลิกเฉยๆ
ทำไมอัลติเมทฟิวชั่นกูไม่ขึ้นมือวะ เอ้า ปิดไว้ ปิดใบอีกแล้ว โอ้ เอ้า ลูกลืมตีอีก โอ้ กูลืมตี เฮ้ย มันตีเลยว่ะ
ไม่เป็นไร
เอ้ย มันตีคอสแม็ก เอื้อ ไปแล้วจ้า
จบเตือน ไอ้เชี่ยแล้วกูไม่ได้เล่นออกตี้ออกตี้มันขึ้นมือ
อืม ชิบหายละ มันมีเนกิส แล้วกูจะเสริมมันยังไงวะ
เนี่ย เห็นไหมความรู้สึกความรู้สึกของกูเวลาที่กูเจอไอ้เหี้ยเล่นไอ มันก็เป็นอย่างนี้เลย
เอ่อ ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะ กูมีแผนอยู่แต่กู ไม่รู้จะ เอ้ย เอื้อ เอฟเฟกต์ เอ้า กดผิดว่ะ กูจะใช้เอฟเฟกต์หน่อย เอฟเฟกต์ทำงาน เฮ้ย Exhaust Fire of the Raid เฮ้ย ไปหมดเลยว่ะ เอ่อ ทิ้งการ์ดสองใบ
เอ็กโซเดียเต็มหลุม
จบ turn ตีมาเลย
ตีมาเลยนี่ก็บอกเวทสินะ
ถึงมีกระบอกเว้ยมันก็ในเกตอยู่ดีป่ะ
ใช่ไง เดี๋ยวบังคับรถไล่ไปทุกเถื่อน
มึงตีมาเลยก็ได้มั้ง
ไม่มี เลเนียมอัง
กูไม่น่าใช้การ์ดพลาดเลยว่ะ เอื้อ พลังโจมตีคูณสอง
เนี่ยมึงโดนความรู้สึกกูเอาไปสักหมื่นห้า
แต่ไอ เรไดเรไดเมเชียนทำไม่ได้นะ ตีหมื่นห้า <laughs> มันจะเหมือนกันได้ไง
เหมือน ความรู้สึกทำเชี่ยอะไรมันไม่ได้มึง
เอ้ย ของมึงยังทำเชี่ยอะไรได้ไง ถ้ากูจับแดก ถ้ามึงถ้ากูจับมอนมึงไปต้มมึงก็เรียบร้อยแล้ว
แต่เล่นไอ้มึงทำไม่ได้ไง
เรดามันต้มได้ไหมวะ กูไม่รู้
ทำไม่ได้ กูเคยลองแล้ว กูเคยลองแล้วมันไม่ให้เลือกเลย
โอเคแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยกลับมาประมาณห้าโมงได้มั้ง
โอเคโอเค ได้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 
น่าจะมีเด็กให้เล่นเยอะกว่านี้ ไปละ
มึงรู้ไหมกูกูจะเอาเลดไอมึงมาต้มนะกูกูกดใช้ Super Polymerization ยังไม่ได้เลย เพราะมันไม่มีเป้าหมายเลย มันไม่มีเป้าหมายให้ต้ม
เอาไปต้มไม่ได้
เอาไปต้มไม่ได้เลยอ่ะ
ความ ความแค้นต่อเลดไอ <laughs>
จริงกูเคยลองแล้วเนี่ยกู ไอตอนที่กูเล่นไอ้นั่นอะไอตอนที่กูเล่นไอ ไอ monster เวลหนึ่งกูจะเอาเลดไอมาต้มแล้วตอนแรกอะแล้วมันมี monster กูกับเลดไออยู่ตัวหนึ่ง แต่มันจับไม่ได้
เอ้ยอย่าอย่าว่างุ้น
ยัดลงมาเป็นเด็กใหญ่เกิน
อย่าว่างุ้นงี้เลยเด็กการ์ดมันปลดแบนมาแล้ว ถ้าเล่นเมื่อก่อนสายมันโดนแบนก็ไปอย่างการ์ดแม่งเหี้ยจริง แต่นี่มันปลดแบนมาแล้วก็ถือว่าเออก็ใช้ได้อยู่
เออการมันเหี้ยจริง
มันก็ไม่ต่างกับไอ้นู้นเลยปะ เอ็กโซเดีย แค่ว่าเอ็กโซเดียมันต้มได้
ใช่อีกสุดเดียวกูต้มได้
<laughs> แต่เอ็กโซเดียมันไอ้นู้นมากกว่านะ ไอ้พลังแม่งเพิ่มเยอะกว่า เทิร์นหนึ่งแปดพันไอ้เหี้ย
จริง
เออมันในไอเอ็กโซเดียมันคิดตาม life point เราแล้ว
ไม่แปลก
life point ฝั่งตรงข้ามวะ
แล้วไปหรอ
อ๋อ
เออไม่แปดพันนะมันมันเป็นมันเป็นหมื่นเลยนะมึงตั้งแล้วแน่
เออเดี๋ยววันหลังค่อยเล่น life point สักแสนหนึ่ง ก็เหี้ยละ
เฮ้ย ก็เฮีย
ไปไปเดี๋ยวกลับมา
โอเคมันดีมันดี
ฝันดีอะไรเพิ่งเช้า